สวัสดี ท่านผู้ฟังอยู่มาเดียวนี้ กู้กู้โกคนบอกว่าจะเป็นน้อยเป็นนานอาจารย์ กู้กู้กู้คนพี่น้องอาอานะครับที่รับฟังอยู่ในณตอนนี้ ผมเสือนะครับ หนานใจ๋ขึ้น ขอเอาเหียสักน้อยครับ จากว่าร้อยวันปันปีมาได้อ่านได้ว่าเหียเตื้อหนึ่ง วันนี้ก็ขอเหียสักน้อย เอาหมอกหอมปากหอมคอนะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังนะครับ รับฟังนะครับ ยอหัตถาวันตาตั้นไตอาวอาติไว้อย่าได้หมองสี เดือนวันผ่านพ้นพ้นไปเป็นปีเกิดถึงวันดีวันปีใหม่เจ้าเนาะ ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะ นี่เดือนธันวาแล้วเราก็ฮับเดือนหนึ่งไปได้เลยวันปีใหม่เนาะ ขอปั่นปอนงามกำดีบ่เศร้าปีน้องอาอาวใหญ่น้อย เฮือได้สุขสันต์ม่วนงันจื่นจ้อยบ่ต้องต่ำต้อยหน่อนาย เกิดหวังอย่างไว้เฮือได้ดังหมายอยู่สุขสบายหายทุกข์มนเศร้า กู้กู้กู้คนเด้อหายทุกข์หายเศร้า หุ่นห่างงามดีบ่มีแก่เท่าสง่างามเรายิ่งแล้วอีวะ เฮือมีผญาปัญญาเปิดเผยสมองดังแก้วมณี เฮือมีลาภะวะละทิฏฐิปัดเคาะลาคีบ่มีคุณข้องไปไกลๆเด้อเคาะบ่ดีเคาะบ่งามเคาะดำกำเศร้าจะไปมาใกล้ไม่มาตังใดก็ไปเหียตังนั้นเด้อ หมดมวลปัญหาโศกาโศกต้องมีเงินมีทองสินทรัพย์ สุขภาพดีมีแหงเน้อครับนอนหลับอิ่มได้สำราญ ดังแต่วันนี้เนาะอยู่ดีกินหวานบ่ทรมานตุกปลาหมองไม่อืม อยู่สุขสำราญเนาะ สุขสำราญกูคู่กูคนร้อนว่าเจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้เออหายเร็วไวบ่จ้า วันนะสีใสแห่งดีบ่ละปัญญาเก่งกล้าน้อนาย <coughs> เนาะมหาลาภะบ่ละห่างหายโชคดีสบาย หลากหลายบ่น้อย ไปอยู่ที่ไหนอย่าได้ต่ำต้อยเฮือมีคนคอยช่วยค้ำอืม เฮือมีคนเฒ่าคนแก่ช่วยค้ำช่วยกูช่วยจูนสุโขสุขีมีสุขยิ่งล้ำบ่ จ้ำมองเศร้าแลหนา เฮือพ้นจากทุกข์เป็นสุขเตอะนาอายุที่คาปัญญาแป่งแจ้งอืม จำเริญสดใสอย่าได้เหี่ยวแห้งเออจะไปเหี่ยวแห้งเด้อยังปัดทูตากแดดมันก็บ่ใจนะ